มันจะจัดกินข้าวน้ำกันพี่น้อง อร่อยจ้ะผัดขิงผัดขิง ผัดขิงพี่น้องจ้ะแซ่บแห้ง ไม่ได้กินโดนแล้วจ้ะ คิดอยาก แต่พออยู่ตลาดพอดีพี่น้องจ้ะสมอยากอีหลีกำลังอุ่นๆเลยขิงบ่แก่บ่อ่อนขิงกำลังดีพี่น้องกินอร่อย อร่อยจ้ะผัดขิงผัดขิง แกงแกะซื้อเพิ่นมาพี่น้อง อืม อร่อยลูกพี่น้อง ยังอุ่นๆอยู่จ้ะ ยังอุ่น มีน้ำปลาพริกเติมจักหน่อยนะพี่น้องอร่อยเลิศ ผัดขิงพี่น้องจ้ะแซ่บแห้ง ไม่ได้กินโดนแล้วจ้ะ คิดอยาก แต่พออยู่ตลาดพอดีพี่น้องจ๋าสมอยากอีหลีกำลังอุ่นๆเลยน้ำกันคลิปหน้าพอกันไหมจากคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย จ้ะอร่อยมาก แซ่บแห้งพี่น้อง แกงแกะซื้อเพิ่นมาพี่น้อง อืม อร่อยลูกพี่น้อง ยังอุ่นๆอยู่จ้ะ ยังอุ่น มาแซ่บน้ำกันพี่น้อง มาแซ่บน้ำกันพี่น้อง ขิงบ่แก่บ่อ่อนขิงกำลังดีพี่น้องกินอร่อย มาจ้ะผู้ใดมากินคือพองพันเนาะ มากินข้าวน้ำกันจ้า ผัดขิงพี่น้องจ้า ผัดขิง เมนูยอดฮิต แกงแกะซื้อเพิ่นมาพี่น้อง อืม อร่อยลูกพี่น้อง ยังอุ่นๆอยู่จ้ะ ยังอุ่น อุ่นอยู่นะ เติมแห้งน้ำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ผัดขิง ผัดไก่ใส่ขิงพี่น้องจ้ะ จ้ะผมอยากผัดขิง ผักขิงใส่ไก่ใส่แครอทใส่หอมหัวใหญ่ใส่ แซ่บแห้ง สมอยากอยู่พี่น้องจ้า ขิงก็ร้อนวูบวาบดีพี่น้องจ้า มาแซ่บน้ำกันพี่น้อง แซ่บแห้ง สมอยากอยู่พี่น้องจ้า ขิงก็ร้อนวูบวาบดีพี่น้องจ้า ขอน้ำกันคลิปหน้าพอกันไหมจากคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย มาแซ่บน้ำกันพี่น้อง อืม อืม มันจะจัดกินข้าวน้ำกันพี่น้อง เครื่องผัดขิงเพิ่นน่ะพี่น้อง ก็จะมีเห็ดหูหนูพร้อมมีแครอทพร้อม อืม อร่อยจ้ะผัดขิงผัดขิง เพื่อพี่เพื่อน้องเอาเด้อบัดนี้เด้อ อุ่นอยู่นะ เติมแห้งน้ำกันจ้ะพี่น้องจ๋า ผัดขิง ผัดไก่ใส่ขิงพี่น้องจ๋า ขอน้ำกันคลิปหน้าพอกันไหมจากคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย สนับสนุนพองพันธุ์เด้อจะเด้อที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมบ้านพองพันธุ์เนาะเลิฟเลิฟทุกโปรไฟล์ขอบคุณที่มานั่งเป็นหมู่กินข้าว อร่อยจ้ะผัดขิงผัดขิง แกงแกะซื้อเพิ่นมาพี่น้อง อืม อร่อยด้วยพี่น้อง ยังอุ่นๆอยู่จ้ะ ยังอุ่น แซ่บแห้ง สมอยากอยู่พี่น้องจ้ะ ขิงก็ร้อนวูบวาบดีพี่น้องจ้ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนพองพันธุ์เด้อจ้ะเด้อที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมบ้านพองพันธุ์เนาะ love love ทุกโปรไฟล์ขอบคุณที่มานั่งเป็นหมู่กินข้าว สนับสนุนพองพันธุ์เด้อจ้ะเด้อที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมบ้านพองพันธุ์เนาะ love love ทุกโปรไฟล์ขอบคุณที่มานั่งเป็นหมู่กินข้าว ขอบคุณทุกการสนับเครื่องผัดขิงเพิ่นน่ะพี่น้อง ก็จะมีไข่หนูหนูพร้อมมีแครอทพร้อม อืม เพื่อพี่เพื่อน้องเฮาเด้อบัดนี้เด้อ มาจ้ะผู้ใดมากินคือพองพันเนาะสนับสนุนพองพันธุ์เด้อจะเด้อที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมบ้านพองพันธุ์เนาะ love love ทุกโปรไฟล์ขอบคุณที่มานั่งเป็นหมู่กินข้าว มาแซ่บนำกันพี่น้อง อุ่นอยู่เนาะ เติมแห้งนำกันจ้ะพี่น้องจ๋า ผัดขิง ผัดไก่ใส่ขิงพี่น้องจ๋า มาแซ่บนำกันพี่น้อง สนับสนุนพองพันธุ์เด้อจะเด้อที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมบ้านพองพันธุ์เนาะ love love ทุกโปรไฟล์ขอบคุณที่มานั่งเป็นหมู่กินข้าว เพื่อพี่เพื่อน้องเฮาเด้อบัดนี้เด้อ มาจ้ะผู้ใดมากินคือพองพันธุ์เนาะ แกงแกะซื้อเพิ่นมาพี่น้อง อืม อร่อยด้วยพี่น้อง ยังอุ่นๆอยู่จ้ะ ยังอุ่น มาแซ่บนำกันพี่น้อง ผัดขิงพี่น้องจ้ะแซ่บแห้ง ไม่ได้กินโดนแล้วจ้ะ คิดอยาก ไปพ้ออยู่ตลาดพอดีพี่น้องจ้ะสมอยากอีหลีกำลังอุ่นๆเลย มากินข้าวนำกันจ้า ผัดขิงพี่น้องจ้า ผัดขิง เมนูยอดฮิต อืม อร่อย สมอยากพี่น้องจ้ะ เพื่อพี่เพื่อน้องเขาเด้อบัดนี้เด้อ มันจะจักกินข้าวน้ำกันพี่น้อง มันจะจักกินข้าวน้ำกันพี่น้อง